สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดเปลี่ยนโช้กค้ำฝากระโปรงคัมรี่นะครับ ก่อนอื่นเราเราต้องไปเลือกหาซื้อโช้กค้ำฝากระโปรงก่อนนะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็จะมีคลิปล็อกอยู่สองตัวนะฮะตัวบนกับตัวล่าง ให้เรางัดคลิปล็อกตัวล่างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยงัดคลิปล็อกตัวด้านบนนะครับ คลิปล็อกสองตัวไม่จำเป็นต้องงัดออกมาจากตัวโช้คนะครับ วิธีการใส่ครับ ให้เราใส่ตัวตัวยึดด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดสปริงล็อกลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยใส่ตัวล็อกด้านล่างนะครับ กดลงไปเฉยๆครับ กดตรงคลิปล็อกนะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการทดสอบกันนะครับ
It's the motherfucking D O double G.